สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะ เดี๋ยวจะ มาลองหว่านแหดู แต่วันนี้เราจะเอาเหยื่อมาใส่ ซับเหยื่อก่อนแล้วก็เอาโรยไว้ก่อนให้ปลามากินครับแล้วก็โยนแห เป็นหัวปลา นี่บอลมีหัวปลาตุ๊กแกแต่จะซับๆครับให้มันขาวๆ ถึงเอาไปโยนเลย โอเคไปโยนไว้ก่อน ไป โยนไว้ตรงนั้น รอครับให้มันมากินเดี๋ยวแต่มันจะซับอีกนะเอาไปโยนไว้ นี่ได้แล้ว แต่เป็นปลาเหล็กโคนครับนั้น โอ้ได้เต็มเลย ยอดปดเลย ตัวใช้ได้เลยนะ นี่ นี่ อุ้ย
ไม่เต็มฝูงไง
อืมไม่เต็มฝูง โอเคเดี๋ยวบอลช่วยพี่อ๊อดปลดก่อนนะ นี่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 ข้างหน้า ฝูงปลานั่นดำอยู่นั่น นี่นี่ดำอยู่ตรงนี้ นี่นี่ฝูงปลาขึ้นตรงนี้ครับเดี๋ยวให้พี่อ๊อดนั่น อย่างไง รอก่อนรอก่อน นั่นนั่นมานี่แหละ นี่ นั่นน่ะ
ที่ไหนอะ
นี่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 ข้างหน้าพี่อ๊อดกำลังขึ้น ฝูงปลาฝูงปลา พุ่งไปไหนแล้วนั่นนั่นนั่น
เอาไหม
เอานั่นไงนั่นนั่นนั่นพุ่งอยู่ อุ้ยโดนไหม โดนไหม โดนมั้งปะ มันโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ ตติดไหม
ไม่มีไม่ได้หิน
ไม่ทันน่ะ
โอ้ติด
ติดหินใช่ไหม โอ้ยเสียดาย <laughs> พี่อ๊อด ข้างหน้าข้างหน้ามาเร็ว มาเป็นทางเลยขาวๆข้างหน้าเนี่ย นู่นนู่นนู่นขึ้นเต็มเลย อันนี้ปลาเหล็กโคน โอ้เพียบเลย
ดักหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า อันนี้ก็กลุ่มสองกลุ่ม
จะติดหิน
สองกลุ่มสองกลุ่ม มีกลุ่มนี้พุ่งมาทางข้างหน้าเรานี่พี่อ๊อด เนี่ย
มันนู้นล่ะ
เอาอันไหนดี นี่อันนี้กำลังมาจะถึงแล้ว
ตัวใหญ่ป่ะ
เท่ากันแล้วมั้งอุ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว เอาอันนี้ก่อนก็ได้พี่อ๊อดอันไหนถึงเอาเลย อยู่ข้างหน้าเร็ว นั่นไงพี่อ๊อดมันมองเห็นอยู่นั่นนะ กระโดดอยู่ข้างหน้าพี่อ๊อดอะ อันนี้หายไปแล้ว ไม่ทัน พุงออกไปแล้วอะ โอ้ไม่ทันเลยครับไปอย่างเร็ว พุงออกไปนู่นเลย มืดแล้ว กลับบ้านแล้วครับได้ตอนนี้แหละ <laughs> นี่ ได้ถอดละ นี่ครับมันทำปลา จะเสร็จละ เอาหัวออกเอาเกล็ดออกนะครับ เนี่ย บางคนก็กินแบบมีเกล็ดก็ได้นะแต่ บอลคิดว่ามีเกล็ดมันอาจจะแบบอมน้ำมันไปหน่อยนะครับก็เลยกูดเกล็ดออกแล้วก็ เอาขี้ปลาออกเนี่ย เลือดนิดเดียวเลยเนี่ยทำ ประมาณนี้ครับ มาครับล้าง ล้างสักสองทีครับ ล้างจานเลย เดี๋ยวใส่ โอ้โหช่วยเลยนี่ น่ากินเลยครับข้าวจั๊ว โอเคเดี๋ยวบอลตั้งกระถานะ ทอดกันครับ นี่ครับบนเปิดแก๊สครับตั้งกระถาแล้วก็น้ำมันใส่นะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับปลา บนล้างสะอาดแล้วนะ บนใส่เกลือนะครับ เกลือ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนะ นิดหน่อยครับ ประมาณนี้ ขยำ แต่ทอดครับร้อยน้ำมันร้อนแป๊บ น้ำมันกำลังร้อนแล้วครับบอลทดลองก้อนหนึ่งตัว อุ้ย เอ้ยได้เลยโอ้โหกระเด็น บอกแก๊สก่อนครับร้อนจัด อืม บอกแก๊ส อู้ขึ้นเป็นแพเลยเนี่ย โอ้เป็นแพเลย ใกล้จะสุกแล้วนะบอลเนาะ แต่ว่าให้มันกรอบสักหน่อยครับมันจะร่อย เดี๋ยวเสร็จเรามาดูหน้าตากันนะครับว่าจะน่ากินปะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ นี่ โอ้โหไหม้ไปปะเนี่ย โอ้น่ากินมาก ร้อน โอเคครับเดี๋ยว ให้พี่อ๊อดชิมด้วยนะครับนาดาด้วยนะ ให้พี่อุ้มด้วย เดี๋ยวชิมดูครับว่าอร่อยเปล่า ไปแล้วครับเอาไว้แถวนี้นะ บ๊ายบาย